ค่ะ
ยัง คนเดียวต้องถอดแมสไหมครับหรือไม่ต้อง
มาไม่ต้อง
ไม่ต้องถอดหรอก
เดี๋ยวตอนตอน
พร้อมเนาะ
เดี๋ยวตอนถอดไข่ เสียงดังๆอ่ะ
พร้อมนะสิงห์พร้อมนะ
พูดเสียงดัง ได้ครับ
หนึ่งสองแต่สิงห์พูดดังๆเลย
ได้ครับ
สิงห์ครับเป็นพอมาเป็นฟรีแลนซ์งานละครซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยแต่ละช่องเราก็เข้ามาเยอะมากเลยเป็นไงบ้างครับ
ครับผม ก็มีทางเลือกให้ให้ให้สิงห์อ่าตัดสินใจได้มากขึ้นครับ ก็คือเหมือนกับอ่าบทเนี่ยก็หลากหลายมากขึ้นอืม ดีใจที่มีโอกาสได้เลือกมากขึ้นเหมือนกันครับผม
แล้วโครงการของสิงห์ที่บอกว่าจะไปเรียนต่อต่างประเทศอันนี้ก็คือพับไปก่อนใช่ไหมครับเพราะว่าพอเรามาหันตัวเป็นฟรีแลนซ์แล้วงานละครมันก็รุมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆวางแผนไว้ตามแผนเดิมเลยครับ ก็พยายามกำหนดให้มันอยู่ในระยะเวลาที่กำหนดมากกว่า คือ อ่าปัจจุบันเนี้ยวางไว้ที่ปลายปีนี้ แต่ ก็ต้องเคลียร์ทุกอย่างไปเรื่อยๆเหมือนกัน เคลียร์งานแล้วก็เคลียร์เรื่องอ่า การสอบเพื่อจะไปเรียนต่อเพื่อจะยื่นไปเรียนต่ออะไรเงี้ยครับ ก็ต้องพยพยายามให้มันอยู่ภายในสิ้นปีนี้ ซึ่งเราก็ไม่ได้กดดันตัวเองว่าเราจะทำได้ไหม
เออ
ถ้าเกิดว่าไม่ได้เราก็เลื่อนไปต่ออะไรเงี้ย
อันนี้ประเทศอเมริกาที่
ใช่ครับ
อันนี้สิ่งยื่นเรื่องอะไรอย่างงี้เรียบร้อยหรอ
ยังเลยครับผมมันอยู่ในช่วงถ้าเกิดว่า พร้อมจริงๆอ่ะเราจะเริ่มไปสอบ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 แล้วก็ยื่นผลแล้วก็ มันไม่ได้ยื่นยากขนาดนั้น
เราไม่เสียดายโอกาสในการเป็นนักแสดงเพราะว่าเราเป็นฟรีแลนซ์แล้วงานก็เข้ามาประจำอะไรอย่างเงี้ยไม่เสียดายหรอครับ
เสียดายไหมก็เสียดายนะครับผมแต่ว่าค่าเสียโอกาสในการในการแบบการไปเรียนต่อกับการแสดงนะมันมันมันทุกอย่างมันมีค่าเสียโอกาสอยู่แล้ว ซึ่งสิ่งรู้สึกว่าเออ แต่เรายังมีไฟอยากเรียนต่ออยู่ เรากลัวว่าถ้าเกิดว่ายื้อไปนานกว่านี้จนวันหนึ่งเราหมดไฟที่จะเรียนต่อแล้วมันจะมันมันจะ
อันนี้พ่ออยากให้เรียนหรือว่าสิทธิ์ตัดสินใจเองครับ
ตัดใจเองครับผม พ่อก็คือแบบว่า ทำอะไรทำเลยลูกขอให้มีความสุขก็พอ
แต่ตอนนี้งานเราก็ชุกไงสิ
นด เออ
ก็ถามว่าชุกไหมก็แน่นครับ
แน่นมาก
<laughs> แน่นครับ
เออ
ตอนนี้ก็คือแน่นไปจนถึงน่าจะกลางปีแล้วป่ะเนี่ยน่าจะสองสองเรื่องแล้วครับ
ซีรีส์ก็มีสองเรื่อง
แต่คิดว่าเคลียร์ได้ถึงสิ้นปีใช่ไหมครับ
ผมซีรีส์ เคลียร์ได้ครับ ตอนนี้ยังเคลียร์ได้อยู่ครับผม
จริง
แล้วแฟนคลับล่ะครับแล้วถ้าเกิดเราไปอยู่ไปเรียนที่นู่นแล้วแบบไม่กลัวแฟนคลับจะลืมหน้าหรออะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวผมทำเป็นผมมีช่อง YouTube แล้วไงผมก็อาจจะ
อ่า ขายแล้วนะ
ไลฟ์ถ่ายใน YouTube เอาอะไรเงี้ย
ขาย
ถึงแม้ว่าช่วงนี้ผมผมจะไม่ไม่ได้ถ่ายทำอะไร เพราะว่างานแบบแน่นมากจริงๆอะไรเงี้ยครับผม
สิงแต่ว่าแฟนๆญี่ปุ่นก็เพิ่งได้เห็นผลงานสิงจาก ถ่ายนิตยสารจากนี้ด้วยใช่ไหมเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ ก็ช่วงหลังๆมามีแฟนๆญี่ปุ่นเพิ่งจะได้เห็นเอ่อสิงห์ถ่ายนิตยสารค่อนข้างบ่อยขึ้น แล้วก็ซีรีส์หลาย ๆ เรื่องก็ถูกนำไปฉายที่ญี่ปุ่นเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
อ่า มีโอกาสไหมอ่ะแฟนๆญี่ปุ่นก็จะได้เห็น สิงโตตัวเป็น
จริง ๆ แล้วเนี่ยสิงห์อาจจะต้องไป fan meeting ที่ญี่ปุ่นของอ่าในในช่วงวันวาเลนไทน์
ๆอ่า
ครับผมแต่ว่า สถานการณ์ของโควิดมันกลับมาอีกระลอกนึง
ปิดประเทศอยู่
ก็เลยต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนแผนจากไป meeting ที่ญี่ปุ่นมาเป็น virtual event แทนครับผมเป็น virtual fan meeting ครับ
ก็คือตอนนี้ก็คือไม่สามารถไปเลื่อนแบบทั้งหมด
เลื่อน
อ่าอันนี้เรียกว่าเปลี่ยนเลยดีกว่าไม่ได้เรียกว่าเลื่อนครับผมเปลี่ยนจากไป
อ๋อเปลี่ยน
fan meeting ที่ญี่ปุ่นมาเป็น virtual event
อ๋อเป็นวัน
แทนเลยเพราะว่ามันไม่สามารถแบบไปที่ญี่ปุ่นได้เนี่ยครับผม
แต่แฟนๆก็เข้าใจใช่ไหมคะแฟน
เข้าใจครับเข้าใจทุกคนเข้าใจเหมือนกันทุกคนเดือดร้อนเหมือนกันหมดเลย
ๆอืม
แต่เราดูเหมือนไม่เดือดร้อนนะครับติดเกมเหมือนเดิม
<laughs> อะไรนะครับผมใครติดเกมครับไม่มี
ยังไงครับเราเป็นเด็กติดเกม ยังไงครับเห็นบอกว่าเสียเงินไปแบบหลาย
ไหนอันนั้นอันนี้ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วผมเป็นคนแบบ
เยอะเลย
ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเสียเงินไปกับการซื้อแบบเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแล้วก็เรารู้สึกว่า พอเราทำงานหนักๆเข้าหรือว่า
เราอยากผ่อนคลายใช่ไหม
มีความเครียดเยอะๆเข้าเรายิ่งเราเครียดมากเท่าไหร่เรายิ่งเล่นเกมเยอะมากเท่านั้น
ตอนนี้เครียดมากไหมคะ
เล่นอยู่ในเกมปกติครับ <laughs> มันจะมีบางปีที่เรารู้สึกว่าเอ้ยงานเครียดมากเดือทุกอย่างแบบรุมเร้าแล้วเราเครียดมากเราก็ค่อนข้างเล่นเกมหนัก
เยอะสุดเท่าไหร่ครับสำหรับมูลค่าที่เสียเสียไปกับให้กับเกมอะครับ
รวมๆแล้วอ่ะรวมรวมนะครับก็ก็เป็นหลักล้านครับ
โอ
งั้นเราก็เราก็น้องๆเดอะทอยอยู่ใช่ไหม
้
ทำน้องเดอะทอย
จริงๆอาจจะเล่นด้วยกันอยู่ก็เป็นได้
แต่ไม่รู้ตัว
มีมีจอยกันไหม
อาจอาจจะไม่รู้ตัวอะไรแบบนี้ครับผม
คุณพ่อว่าไงบ้างครับด่าไหม
พ่อบอกก็เพลาๆหน่อยแต่พ่อก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามีความสุขก็ทำไปแล้วเขาเขาก็ไม่อยากให้เราเครียดเหมือนกัน
เออ แต่เขาไม่มีริบเงินเราใช่ไหม
ไม่ครับทุกวันนี้ยังแบบอ่าคุณพ่อจะเป็นคนหนึ่งที่ อ่าตอนสมัยเรียนเนี่ยพ่อจะโอนเงินเบี้ยเลี้ยงให้ของเราตลอดทุกเดือนเดือนละหมื่น
อ่า
ทุกวันนี้ยังโอนอยู่เลยทางนั้นที่บอกว่า
ก็ลงไปกับเกมหมดเลย
ไม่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 อันนั้นคนละ
<laughs>
part กันครับ
เราหากันเราก็อยาก
ทางนั้นที่เราบอกว่าเออพ่อเรียนจบแล้วไม่ต้องให้แล้ว
เอา
เราหาทำหางานทำได้แล้วพ่อก็บอกว่าเออให้ให้ไปรวย
เอ้ย
พ่อรวยนะ
<laughs> พ่อบอกแบบนี้อ่ะแล้วผม
พ่ออยากมีลูกเพิ่มปะพ่ออยากมีลูกเพิ่มปะ
เหมือนส่งเสริม แรงอยู่นะเราอะ
พ่อบอกแบบนี้ผมก็เลยแบบโอเคได้พ่อตามนั้น
ตอนนี้งานเยอะแล้วเรายังแบบว่ากับเกมนี้ก็คือเพลาลงบ้างยังครับสิ
ก็เพลาลงเป็นแบบเหมือนกับว่าเล่นเอาเอาสนุกมากกว่าครับผมเรามันมีช่วงหนึ่งที่มันเครียดกับงานมากแล้วมันมันหาทางออกไม่ได้
เราก็เลยไปลง
เราเราก็ไม่อยากแบบให้ตัวเองแบบคิดมากจนเกินไปเราก็เลยเอาไปลงกับเกมซะส่วนใหญ่
อ่ะถึงไม่ขั้นถึงขั้นหนักแบบว่าคนติดเกมถึงต้องมือไม้สั่นนี้เราไม่เป็นเนาะ
เออ
ไม่ได้ลงแดงไม่ได้ลงแดงขนาดนั้นใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับผม
วันหนึ่งกี่ชั่วโมง
วันหนึ่งกี่ชั่วโมงเหรอครับก็คือ ถ้าเกิดว่าทำงานเนี่ยกลับมาสามสี่ทุ่มก็จะเล่นถึงเที่ยงคืน
เล่น จริงๆเรามี limit ของตัวเองถูกไหมพี่แบบว่า
ใช่ครับเพราะว่าบางทีวันต่อมาต้องทำงานอะไรแบบนี้
มีแบบสักครั้งหนึ่งไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยไหมครับ
เคยครับอ่าปีที่เราเอ่ออย่างสองปีที่แล้วมั้งครับที่รู้สึกว่าเครียดกับงานมากอาจจะเพราะว่าอินกับ character แล้วเอาบทไม่ออกจากตัวเองอะไรแบบเนี้ยก็พยายามหาอย่างอื่นที่เราหันไปโฟกัสมากกว่าดูซีรีส์เล่นเกมเที่ยวอะไรแบบเนี้ยครับ
คิดว่าทำบุญ <laughs> คิดว่าทำบุญ
<laughs>
ตอนนี้ก็โอเคแล้วเนาะปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตได้
โอเคแล้วครับโอเคแล้วกลับมาเป็นปกติแล้ว
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ก็หน้าสิงเหมือนสายบุญ
แล้ว